องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ในความรับผิดชอบ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรจำนวนประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน แบ่งออกเป็น ยี่สิบหก อำเภอ แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น สิบเอ็ด ส่วนราชการ หนึ่ง หน่วย และสถานศึกษาในสังกัด ยี่สิบ แห่ง โดยมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด คน ปรับปรุงโครงสร้างจากกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับการถ่ายโอนสถานศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดขอนแก่น จำนวน ยี่สิบ แห่ง กระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆ รวม สิบสาม อำเภอ
ดังนี้
โรงเรียนบ้านหนองเสี้ยว โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม โรงเรียนบ้านคูขาสถิตอุปถัมภ์ โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษา โรงเรียนโคกสูงประชาสรรค์ โรงเรียนซำสูงพิทยาคม โรงเรียนพระธาตุขามแก่นพิทยาลัย โรงเรียนพิสารบุญวิทยา โรงเรียนภูวัดพิทยาคม โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ โรงเรียนโนนหันวิทยายน โรงเรียนสีชมพูศึกษา โรงเรียนมัธยมหนองเขียด โรงเรียนพระยืนวิทยาคาร
โรงเรียนเปรมติณสูลานนท์
โรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์ โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาลัย โรงเรียนโนนโพสีวิทยาคม โรงเรียนบ้านบักแค
มีอัตรากำลังบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสำนักงานจำนวน สี่สิบเก้า อัตรา และปฏิบัติงานในสถานศึกษาจำนวน เก้าร้อยสอง อัตรา แบ่งโครงสร้างส่วนราชการภายในออกเป็น สอง ส่วน หก ฝ่าย หนึ่ง กลุ่มงาน และสถานศึกษาในสังกัด ยี่สิบ แห่ง มีภารกิจในการจัดและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด การสนับสนุนส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมสุขภาพ การกีฬาและนันทนาการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน สำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และสถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการส่งเสริม พัฒนาการศึกษา ตามนโยบายการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง พัฒนาคุณภาพครูและผู้เรียน สอง พัฒนาสื่อการเรียนการสอน สาม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและภูมิทัศน์ของสถานศึกษา สี่ พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน นโยบายด้านการพัฒนาการศึกษา การนำนโยบายด้านการพัฒนาการศึกษาลงสู่การปฏิบัติ โดยจะพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ และมาตรฐานการศึกษาของชาติ จัดการศึกษาให้มีคุณภาพ และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐาน โดยการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียน และการบริหารที่เน้นสถานศึกษาเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ และภาษาที่สาม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาในและนอกระบบให้มีคุณภาพ และพัฒนาไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาคนให้เป็นทุนทางสังคมในการพัฒนาประเทศต่อไป โดยมีแนวทางการพัฒนาที่สำคัญประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนาหลักสูตรและปรับกระบวนการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน และเชื่อมโยงกับภูมิสังคม โดยบูรณาการเรียนรู้ให้หลากหลาย ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และนันทนาการ ที่ครอบคลุมทั้งด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา วัฒนธรรม ศาสนา และประชาธิปไตย สาม พัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา โดยสนับสนุนให้มีระบบการเรียนการสอนแบบอิเล็กทรอนิกส์ของโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สี่ ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ให้มีคุณภาพและพอเพียงกับสาขาวิชาที่ขาดแคลน ห้า ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาในระบบและนอกระบบ ครอบคลุมทุกช่วงวัย ให้มีคุณภาพและพัฒนาไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นำโดย นายนำสินวิเศษ พร้อมด้วย ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา นายกิติชัย อุทธา และ
นางบุษกร ศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษา
และคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งเป็นผลจากการดำเนินงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ส่งผลสัมฤทธิ์ให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความดีเด่นด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดมา